เอ๊ะ จะเรียนจีนธุรกิจที่ไหนดีนะ
มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่เปิดการเรียนการสอนภาษาจีนธุรกิจ ตั้งอยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่ การเดินทางสะดวก ตั้งอยู่ตรงข้ามห้างโรบินสัน ใกล้แยกสนามบิน หลักสูตรของเราสามารถตอบโจทย์ได้กับตลาดดิจิตอลในยุคปัจจุบันค่ะ นักศึกษาก็ยังสามารถเรียนรู้วิชาวัฒนธรรมจีน ภาษาจีนเชิงธุรกิจนะคะ แล้วก็ยังมีอีคอมเมิร์ซอีกด้วยค่ะ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้แพลตฟอร์มต่างๆภายในอินเทอร์เน็ตนะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีความร่วมมือกับบริษัทเป่ยจิงโป๋เต่าเฉียนเฉิง และร่วมกันก่อตั้ง E-commerce Valley ค่ะ ให้นักศึกษาของเราได้สามารถฝึกใช้โมเดลการทำงานการตลาดจีนออนไลน์แบบเสมือนจริง และให้นักศึกษายังสามารถเรียนคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับ e-commerce กับทางบริษัทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ จากที่ผ่านมานะคะนักศึกษาของเราได้ร่วมเข้าแข่งขัน และได้รับรางวัลทักษะภาษาจีนต่างๆ มากมายนะคะ อาทิเช่น การพูดสุนทรพจน์ การแสดงหนังจีนสั้น และการทำการตลาดออนไลน์สำหรับนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยค่ะ
泰国远东大学มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์น我来了พร้อมแล้วค่ะ
เรียนภาษาจีนธุรกิจ สร้าง connection เพื่อการค้าออนไลน์ในอนาคตค่ะ